ก็เห็นความสำคัญในโครงการสำหรับในเกษตรอินทรีย์ ที่จะ ต้องส่งเสริมให้เป็นรูปธรรมให้มีความยั่งยืน ให้เกษตรกรได้บริโภคผักปลอดสารพิษแล้วก็ส่งเสริมให้เขาต่อยอดในเรื่องที่โครงการที่เขาทำกันอยู่เดิมด้วยก็ ขอให้ทางคณะ ผู้จัดโครงการนี้ก็ให้ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับที่ว่าชาวตำบลบึงบา ได้ศึกษาเรียนรู้ ข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องผักปลอดสารพิษในโครงการนี้ครับ
ส่วนใหญ่คนในพื้นที่ตำบลบึงบาเนี่ยจะใช้เป็น สารเคมีเป็นเกษตรแบบใช้สารเคมีมากกว่าเกษตรปลอดสาร เสร็จแล้วในวิถีชีวิตของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วไงชาวบ้านจะเลือกใช้ความสะดวกสบายในความง่ายมาลืมมองในเรื่องของคุณภาพชีวิตในการที่เขารับประทานอาหารจากที่เขาปลูกหรือว่า เขาเอาไปขายเนี่ยกลายเป็นมีสารเคมีตกค้างทำให้เขาสุขภาพไม่ดีเขามองเรื่องของการเกษตรอินทรีย์เนี่ยกลายเป็นเรื่องยุ่งยากไงเราต้องเปลี่ยนค่านิยมอันนี้ใหม่เพื่อปลูกฝังให้ย้อนกลับมาดูเหมือนวิถีชีวิตที่เขาเป็นเมื่อสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ใช้เกษตรอินทรีย์ใช้ไม่ได้มีเองงั้นสารเคมีเหมือนสมัยนี้ค่ะ
คือเป้าหมายสูงสุดก็อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าในเรื่องของ ได้ถึงเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพ ผมมองว่าทุกวันนี้ คนที่ป่วยเนี่ยแล้วเป็นโรคเนี่ย สาเหตุหลักมาจากการบริโภค รวมถึงผู้ที่ผลิตขึ้นมาผู้ใช้ก็คือ ผู้ที่ทำผลิตขึ้นมาโดยเฉพาะ เกษตรกรเนี่ยแหละ เป็นคนทำเนี่ย ถ้าเกิดเขาเนี่ยเปลี่ยนแล้วเราไปใช้เคมีเนี่ย เหมือนเดิมเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างก็คงเดิมเหมือนเดิมโรคก็จะระบาดเหมือนเดิมนะคนก็เต็มโรงพยาบาลแต่โครงการที่เราทำเนี่ย เราทำแล้วเนี่ย เราจะสกัดคนไม่เข้าโรงพยาบาลแล้ว นะโดยเฉพาะทุกวันนี้ผมได้ข้อมูลเนี่ยคนป่วยก็สาเหตุมาจากการกินนี่แหละโดยเฉพาะสารเคมีเนี่ยสำคัญที่สุด นะกินเข้าไปมากๆแล้วก็ทำให้ร่างกายเรามีผลกระทบก็เลยมองว่าเป้าหมายสูงสุดที่ทางอบต.บึงบาได้รับเนี่ยก็คือ สุขภาพของประชาชนนะครับเหมือนเราปลูกต้นไม้เราก็ต้องดูแลให้ดีนะก็เหมือนกัน นะเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้
ครับในโครงการนี้ก็มีความร่วมมือกับในพื้นที่บึงบานะครับ จริงๆก็เป็นปีที่ 5 แล้วนะครับ ก็เริ่มมาจากการ ยกระดับในเรื่องของงานวิจัยนะครับ ได้แก่พวกปุ๋ยนะครับ พวกหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ในปีแรกๆนั้นเราก็เอามาทดลองนะครับ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ได้ทดลองใช้ นะครับ โดย งานวิจัยทั้งหมดนะครับ ก็ถูกพัฒนานะครับ อยู่ในห้องปฏิบัติการแล้วก็ขยายผลนะครับ จนมาถึงในปีถัดๆมานะครับ ก็ยกระดับในเรื่องของนะครับการเพิ่มผลผลิตนะครับของเกษตรกรในพื้นที่นะครับ แล้วก็พัฒนา สินค้าและผลิตภัณฑ์ร่วมกันนะครับ จนถึงในปัจจุบันนะครับ เราก็เพิ่มมาในเรื่องของการขยายนะครับ สู่ช่องทางการผลิตนะครับ การขอมาตรฐานสากลนะครับ GMP HACCP ในตัว Product หลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็นะครับ ดูเรื่องของผลผลิตนะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ จนปัจจุบันก็เรายกระดับนะครับตัวระดับเรื่องของสินค้าผักผลไม้นะครับ แล้วก็มาตรฐานอินทรีย์เป็น Organic Thailand นะครับ ก็พัฒนาสูตรนะครับ นวัตกรรมปุ๋ยนะครับ ชีวภาพจุลินทรีย์นะครับ อาหารเสริมเข้มข้นนะครับ แล้วก็สู่การแปรรูปนะครับ ไปทั้งอาหารและก็ยานะครับ ในส่วนของมาตรฐาน GMP แล้วก็ HACCP ในเชิงพาณิชย์นะครับ ก็ปัจจุบัน สวนเรานะครับเกษตรอินทรีย์หนองเสือก็ได้จัดตั้งนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีสินค้าที่พัฒนาโดยเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ร่วมกับ คณาจารย์นะครับ แล้วก็นักวิจัยของมหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเอง แล้วก็ในคณะวิศวกรรมศาสตร์เอง รวมถึงบริหารธุรกิจด้วย แล้วก็ร่วมกันทำงานนะครับ แล้วก็ขยายผลนะครับ เพื่อพัฒนาชุมชนให้เป็นเกษตรที่มีความยั่งยืนนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยในปัจจุบันนะครับ ผลผลิตก็จริงๆแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ ในทั้ง 5 ระยะ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในช่วงต้นน้ำเนี่ยเราเป็นการรวมกลุ่มเกษตรกร นะครับ แล้วก็ผลิตอาหารปลอดภัยนะครับ ด้วยใช้สารนะครับ ก็เป็นตัวปรับปรุงดินแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ นะครับ สารอาหารเสริมจุลินทรีย์นะครับ เราก็เข้าไปดูเรื่องของการเก็บเกี่ยว การบรรจุผักผลไม้ การแปรรูปนะครับ ก็จะมีพวกข้าวนะครับ สมุนไพรอินทรีย์ตามมาตรฐาน GMP นะครับ แล้วก็พัฒนาให้เป็นมาตรฐานอินทรีย์ของไทยนะครับ อันนี้เป็นช่วงต้นน้ำนะครับ ส่วนช่วงกลางน้ำเนี่ยนะครับ เราก็เน้นเรื่องของการแปรรูป นะครับ แปรรูปนะครับ ยกระดับ ผลิตผลทางการเกษตรนะครับ ผักผลไม้นะครับทำ ผงสกัดผักผลไม้ แล้วก็นะครับสมุนไพรอินทรีย์เข้มข้น จากนั้นก็ได้ขอมาตรฐานอย.นะครับ ก็ได้รับการรับรอง GMP HACCP นะครับทำงานร่วมกับ partner นะครับที่เป็นบริษัท โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เป็นผู้ผลิตนะครับ งานวิจัยนะครับ แล้วก็สูตรเป็นของนักวิจัยนะครับ ผลผลิตเป็นของเกษตรกรในพื้นที่ทำงานร่วมกันนะครับ ก็ต่อยอดไปในเรื่องของอาหารผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ความงามนะครับ ภายใต้แบรนด์วิสาหกิจชุมชน ร่วมกับมทรธัญบุรี และก็ในระยะสุดท้ายนะครับ เป็นช่วงปลายน้ำ นะครับ ซึ่งก็เข้าถึงระยะที่ 5 ในช่วงปลายน้ำเนี่ยเราเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่เป็นแหล่งรวมแล้วก็ผลิต แล้วก็จำหน่ายผลผลิตทางเกษตรอินทรีย์ในของชุมชนเองนะครับ แล้วก็แปรรูปสินค้านะครับ ปัจจุบันก็มีความร่วมมือกับหลาย ๆ คณะร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของ IT ของคณะเอง ก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการขาย การพัฒนาแพลตฟอร์มการขาย นะครับ ในช่องทางออนไลน์นะครับ ก็ยกระดับสินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการร่วมกันและในปัจจุบันก็มีมูลนิธิปิดทองหลังพระนะครับ ซึ่งเข้ามาช่วยนะครับเราในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะครับ การโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ การพัฒนางานวิจัยนะครับ การของบสนับสนุนนะครับ ก็โดยมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ เพื่อยกระดับ เกษตรกรในพื้นที่นะครับ ให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้สามารถมีความเข้มแข็ง นะครับ แล้วก็ทำงานได้ โดยมหาลัยก็มีองค์ความรู้พัฒนาสูตรพัฒนาผลิตภัณฑ์ ในอนาคตก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ออกสู่ตลาด ก็เป็นที่น่าพอใจครับในทุกๆระยะนะครับ ที่ผ่านมาใน 5 ปีเราก็ติดตามนะครับ เราก็ทำงานร่วมกัน นะครับ ก็มีทางคณาจารย์แล้วก็นักศึกษามาลงพื้นที่นะครับ ก็ติดตามในเรื่องของทั้งผลผลิต นะครับ ในเรื่องของ เกษตรกรรายย่อยนะครับ ในเรื่องของรายได้ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของผลผลิต นะครับแล้วก็ในทุกๆปีก็จะมีการจัดนะครับให้ความรู้นะครับกับเกษตรกรนะครับแล้วก็ล่าสุดเข้ามาช่วยเป็นโค้ชให้ด้วยนะครับในเรื่องของการขายนะครับก็ตอนนี้เกษตรกรในพื้นที่ก็มีรายได้นะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ผลิตสินค้าบางครั้งก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับสำหรับการแปรรูปก็สุดท้ายก็เน้นไปที่เรื่องของการแปรรูปผักผลไม้ควบคู่ไปกับ ผักสดนะครับที่เป็นออร์แกนิกนะครับ